6 อวัยวะนี้เสี่ยงพังหากคุณปล่อยให้ความดันสูง อวัยวะแรกนั่นก็คือสมองค่ะ ความดันสูงเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยตีบอุดตันแตกหรือว่าเลือดออกในสมองได้ ซึ่งมันจะส่งผลให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตได้ค่ะ อวัยวะต่อมาค่ะ นั่นก็คือหลอดเลือด ความดันสูงเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดตีบแคบ หรือโป่งพอง จะทำให้เกิดการฉีกขาด เจ็บหน้าอกร้าวไปยังหลัง แล้วก็ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ค่ะ อวัยวะที่ 3 นั่นก็คือหัวใจค่ะ ความดันสูงเนี่ยนะคะ จะส่งผลทำให้หลอดเลือดหัวใจหนา แล้วก็เกิดการแข็งตัว ส่งผลให้เกิดอาการเจ็บหน้าอกจากหัวใจขาดเลือด หรือว่าหัวใจล้มเหลวได้ค่ะ อวัยวะที่ 4 นั่นก็คือไตค่ะ ความดันสูงจะส่งผลให้หลอดเลือดที่ไตตีบแล้วก็แคบ ทีนี้พอเลือดมันไหลเวียนไปเลี้ยงที่ไตไม่เพียงพอจนไตเสื่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งผลทำให้เกิดไตวายเรื้อรังได้ค่ะ อวัยวะที่ 5 นั่นก็คือดวงตาของเรานั่นเองค่ะ ความดันสูงจะส่งผลต่อหลอดเลือดที่ตา ซึ่งมันจะทำให้เลือดออกหรือว่าหลอดเลือดอุดตัน จะนำไปสู่การมองเห็นที่ผิดปกติ หรือว่าทำให้ตาบอดได้นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้าย อวัยวะที่ 6 ค่ะ ข้อนี้โน้ตไว้เลยนั่นก็คือระบบสืบพันธุ์นั่นเอง ความดันสูงเนี่ยนะคะ เขาอาจจะส่งผลทำให้ระบบสืบพันธุ์เราทำงานได้ไม่เต็มที่เต็มประสิทธิภาพ หรือทำให้เกิดการบกพร่อง เพราะฉะนั้นเพื่อการลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เราก็ควรดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี แล้วก็พร้อมอยู่เสมอค่ะ ด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่หลากหลาย แล้วก็ออกกำลังกายพักผ่อนอย่างเพียงพอ นอกจากการเตรียมพร้อมสำหรับร่างกายแล้วก็สุขภาพเราแล้วนะคะนุ้ยแนะนำว่าเราก็ควรมีการวางแผนเพื่อลดความเสี่ยง หากเกิดขึ้นแล้วหรือเราเป็นโรคเหล่านี้อยู่แล้วค่ะสำหรับการเตรียมพร้อมเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นในการรักษา หรือค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่อาจจะตามมาระหว่างที่เราหยุดงานแล้วต้องพักรักษาตัว อย่าลืมไปเตรียมความพร้อมกันนะคะ